สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้นะคะ พี่ใบมาปาร์ตี้ที่บ้านคนไทยนะคะ เพื่อนนี่แผนกตำส้มตำพี่น้อง แผนกตำส้มตำนะคะเพื่อนนี่เนาะ บักถั่วนะคะ บักเขือเทศนะคะ บักนาว บักแตงนะคะนี่เนาะ ผักชะอมนะคะ แล้วก็ยอดแมงลักนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ อุ้ยเครื่องปรุงนะนี่พี่น้องปูนาปูนานะปูนาดองนะเพื่อน ปูนาดองนี่นะ ตำเรียบร้อยแล้วนะคะตำเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยววางก่อนร้อน ของใครนะ
นี่คนสวย
สวัสดีค่ะ
มีคนไทยเพื่อนนี่คนไทยนะคะ มีแต่คนไทยพี่น้อง คนไทยแล้วก็ ฟิลิปปินส์นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ ปาร์ตี้วันเกิด ง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะให้ดูให้ดู นี่นะคะเพื่อนนี่อาหารมากมายเลยนะคะ big cake พี่น้อง big cake นะ คุณนะเค้กมัน big cake นะคะ This is a big cake นี่คืออะไรเนี่ย เค้กหรือว่าสลัดเนี่ย ปะโท
สลัดอะไรนะ
สลัดเหรอ
สลัด
สลัดซีฟู้ด
สวีเดนเขาเรียกสวัสดสลัด
สลัดสวีเดนเพิ่นว่าพี่น้องบ่เคยเห็นนะพูดนะกุ้งมันนะ
เออกินกินกิน
นี่นะมีหมึกมีกุ้งมีปูนะ
อันกินกิน กินย่างนั่นอันขนมจีน
เออ กินแล้วตักไปโน่นโอ้ยเจอแอลกอฮอล์ นี่เพื่อนนะเมนูเยอะแยะเลยเพื่อนนี่ก็ spring roll นะคะ นี่เนาะนี่เนาะคนไทยเยอะแยะมากนะชื่ออะไรคะ
ติ๊กค่ะ
ชื่อติ๊กนะคะ อยู่ที่ไหนคะ
เออกระเนลด้าค่ะ
อะไรนะ
กระเนลด้าค่ะ
The Nelda where from
ขับรถประมาณ45 นาทีจากนี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ไปทางบิ๊กเบนนู่นค่ะ
ไปทางบริสเบนนะคะ นี่นะคะ นี่เนาะดูแกง น้ำยาขนมจีนตีนไก่พี่น้องเบิ้งตีนใหญ่ๆนี่ โอ้ยคุณนะผักต่างๆเนาะผัก ดองผักดองนะคะ นี่เนาะ ข้าวเหนียวพี่น้อง
ไหนอ่ะ
นี่มีทุกอย่างเลยนะเพื่อนเสียดายแมงวันเยอะมากเลยนะที่นี่นะ ในข้าวผัดนั่นเพื่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
จ้า
กินไปเรื่อยๆ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Eat until finish, okay?